ทะลุ <laughs> หินลับมีดธรรมชาติจากค่ายสยามนะครับวิดีโอนี้ผมจะปักให้เป็น2ตัวนะฮะเป็นหินโป่งแล้วก็หินมันปูนะครับโป่งผมจะปักให้เป็นตัวเบอร์ 3,000 นะครับส่วนมันปูผมจะปักให้เป็นหินกลางเบอร์ 1,000 นะฮะวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวพามาดูความแตกต่างนะครับถ้าเป็นโป่งเบอร์ 1,000 เนี่ย มันจะมีรูพรุนแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะโป่งไทย เนี่ยน่าจะเห็นนะ เสียงดังนิดนึงนะครับฝนตกหนักมากเนี่ยมันก็จะมีรูพรุนแบบนี้ค่อนข้างเยอะซึ่งถ้าเป็นหินกลางเนี่ยผมจะแนะนำหินมันปูมากกว่านะฮะมันปูแล้วก็มันปูเนี่ยเนื้อจะแน่นกว่าเยอะเลยนะครับจะแน่นกว่าโป่งในกรณีเป็นหินกลางกับหินกลางนะแต่ถ้าหินละเอียดหินโป่งอ่ะ โป่งละเอียดจะแน่นหนากว่ามันปูเบอร์กลางงงปะวะไม่งงนะก็คือถ้าเป็นหินกลางผมจะแนะนำมันปูที่สุดนะครับแนะนำกว่าหินโป่งแต่ถ้าเป็นเบอร์ละเอียดก็ไปโป่งเบอร์ 3,000 แบบนี้ได้เลยนะฮะโป่งเบอร์ 3,000 จะไม่มีรูพรุนแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นหินชนิดเดียวกันนะแต่ว่าความละเอียดมันสูงนะครับแล้วก็ความหนาแน่นสูงมากตัวโป่งใช้งานเนี่ยแทบจะไม่สึกหรอเลยนะครับตัวโป่งเบอร์ละเอียดเป็นหินเนื้อแข็งนะครับเนื้อแข็งแล้วก็แน่นหนามากๆนะฮะเดี๋ยวก็มา test การใช้งานให้ดูนะครับทั้งโป่งแล้วก็ตัวมันปูจะปักให้เป็นโป่งกลางนะฮะแล้วก็มันปูเบอร์ละเอียด 3,000 กริต โอเคก็มาเริ่มที่ตัวหินมันปูเบอร์กลางก่อนนะฮะจะเป็นของสยามอย่างที่ผมใช้ประจำนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นแล้วก็วิดีโอนี้จะปักเป็นของสยามล้วนนะฮะจะไม่มีของเจ้าอื่นจะเป็นสยามทั้งโป่งทั้งมันปูเลยนะครับ อันนี้มีดเล่มนี้ตั้งคมที่หินหยาบมาแล้วนะฮะ แต่ถ้าใครไม่มีหินหยาบต้องการจะลับคมกับมันปูแบบก้อนเดียวเลยเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่ามันจะใช้เวลานานกว่าการลับหินหยาบแล้วก็มาต่อหินกลางนะฮะ เพราะว่าเขียงเนื้อตลาดอะไรแบบนี้เขาก็ใช้มันปูลับก้อนเดียวจบกันเยอะแยะเลยนะครับแต่ส่วนตัวผมชอบตั้งคมด้วยหินหยาบมาก่อนนะฮะจะได้ลับตัวเบอร์กลางไม่นานมากไม่เสียเวลา หินหยาบจะตั้งคมได้ไวกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ มันปูของค่ายนี้เนื้อแน่นดีมากนะฮะหนาแน่นเลย เกสรคมที่ได้ก็ละเอียดดีนะฮะ ถ้าให้ผมตีความละเอียดมันปูตัวนี้ผมว่าน่าจะสัก 1,200 นะ 1,200 กริตประมาณนั้น แล้วก็ส่วนตัวโป่งเบอร์ละเอียดที่แจ้ง 3,000 กริตเนี่ยผมคิดว่า ประมาณ 2,000 กริตนะฮะความละเอียดจริง แต่มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันนะฮะ 2-3 พัน มันก็พอๆกัน ก็ใครที่พอใจที่จะจบ หินโป่งเบอร์ 3,000 ก็จบได้เลยนะฮะหรือว่าใครที่ต้องการ save งบประมาณก็จบที่มันปูก้อนเดียวก็ได้เหมือนกันแบบนี้นะครับ โอเคเล่มนี้ผมก็จะลับจบที่มันปู เบอร์ 1,000 กริต เก็บเกสรคม ทะลุ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการลับจบตัวหินมันปูเบอร์ 1000 กริต โอเค ทีนี้มาดูกันที่ตัวโป่งเบอร์ละเอียด 3,000 กริตตัวนี้ เดี๋ยวผมขอใช้มันปูก่อนสักนิดหน่อยนะฮะเพราะว่าอันนี้ลับด้วยหินหยาบมาเมื่อสักครู่นี้ แป๊บเดียวนะฮะลับไม่นาน หินมันปูหินโป่งหินธรรมชาติต่างๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องแช่น้ำก่อนการใช้งานนะครับพรมน้ำแล้วก็ใช้งานได้เลย หินมันปูเบอร์กลาง ความหนาแน่นสูงนะครับความแข็งค่อนสูง หินโป่งเบอร์กลางความหนาแน่นกลาง เนื้อแข็งกลางนะฮะโป่งเบอร์ละเอียดความหนาแน่นสูงเนื้อแข็งสูงสรุปแบบนี้น่าจะเข้าใจได้เร็วดี โอเค ตัวนี้นะฮะตัวโป่งเบอร์ 3,000 กริต เนื้อแน่นแบบแน่นมากเลยอะแน่นไม่รู้จะแน่นยังไง ปรับระนาบแทบไม่ลงเลยนะฮะเวลาปรับด้วยหินเพชรช้ามากปรับลงช้า ความหนาแน่นมันสูงนะฮะแล้วก็บวกกับเนื้อที่แข็งมากๆด้วย ตัวโป่งเบอร์ 3,000 เนี่ยใครที่ชอบหินเนื้อแข็งผมว่าน่าจะชอบตัวนี้นะครับเนื่องจาก ตัวนี้เป็นหินเนื้อแข็งมากแล้วก็หน้าหินไม่ลื่นด้วยนะฮะเพราะว่าโดยปกติแล้วหินที่เนื้อแข็งสูงๆเนี่ยหน้าหินจะลื่นนะครับต้องแก้ปัญหาด้วยการใช้พวกหินขัดหน้าแต่ตัวนี้ไม่ลื่นเลย เกสรคมก็ขึ้นไวดีนะครับแม้จะเป็นเบอร์ละเอียด ผมจะลับไม่นานนะฮะเดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อนเพราะว่าผมถ่ายเป็นลองเทคเดี๋ยว จะเบื่อมานั่งถูมีดไปมาไปมาไม่ได้สาระอะไร โอเคเก็บเกสรคม นี่แหละเวลาใช้งานผมก็ลับประมาณนี้แหละนะครับลับแป๊บๆแล้วก็เอาไปใช้ได้แล้ว ไม่ได้แบบมานั่งลับเป็นชั่วโมงอะไรขนาดนั้นนะฮะมันเสียเวลา บางทีขี้เกียจมากๆเนี่ยผมก็จบที่หินหยาบเลยนะครับ ความคมที่ได้มันก็เพียงพอสำหรับการใช้งานอยู่แล้วนะฮะงานครัว ครัวไทยบ้านเราไม่ได้ต้องการคมที่หวานอะไรขนาดนั้นนะฮะหั่นผักหั่นเนื้ออะไรแบบนี้ จะพูดอะไรแล้วว่าลืม กระดาษเปียกแล้ว คมที่ได้ก็จะ smooth มากกว่าตัวมันปูเมื่อสักครู่นี้หน่อยนึงนะฮะ แต่ตัวมันปูเมื่อสักครู่นี้ก็หวานมากแล้วนะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ตัด curve หินของสยามเนี่ยก็จะมีปัญหาน้อยที่สุดแล้วนะครับ ไม่ค่อยเจอตำหนิอะไรด้วย แล้วก็อีกอย่างถ้ามันเกิดแตกเสียหายจากการขนส่งหรือว่าตำหนิรุนแรงเขาก็เคลมให้เต็มจำนวนนะฮะก็เชียร์มากๆนะครับสำหรับหินสยาม หินลับมีดธรรมชาติที่เป็นหินกลางแล้วก็ละเอียด 3,000 ตอนนี้ผมจะปักหินของสยามเป็นหลักแล้วนะครับในช่องผม ส่วนตัวหินโคลนก็สามารถกดซื้อกันได้ตามปกตินะฮะก็จะมีโป่งมีมันปูแล้วก็โคลนครบเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยววิดีโอหน้าผมพามาดูตัวหินขัดพวกนี้นะฮะหินที่สามารถแก้ไขปัญหาหน้าหินลื่นได้กับทุกหินลับมีดเลย ไม่ว่าคุณจะใช้กลุ่มหินซิลิคอนคาร์ไบด์อย่างห้าเสือหัวคนป่า หรือว่าใช้ หินลับมีดที่มันเนื้อแข็งๆแล้วก็เกิดปัญหาหน้าหินลื่น ตัวนี้แก้ไขได้ดีที่สุดแล้วที่ผมใช้มานะฮะผมก็ไปขอทางร้านให้ลงสินค้าให้นะครับตอนนี้เขาก็ลงให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยววิดีโอหน้าผมมาปักไว้ให้นะฮะสำหรับตัวหินขัดหน้า อันนี้ไซส์ใหญ่โคตรๆนะครับเน้นคุ้มไม่ถึง2แดงนะเดี๋ยวมาปักให้วิดีโอหน้านะครับ